Hey,
It's me, Bubblegum bitches
with NokYollada.
เสียดายที่พี่ไบรอันเป็นเกย์
เสียดายกันแน่พวกมึง
เสียดายที่พี่ไบรอันหล่อ เสียดายที่พี่ไบรอันไม่มีเมีย
ไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายทำอะไรไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายไม่เสียดายอะไรละเว้ยเฮ้ยไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายทำอะไรไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายไม่เสียดายอะไรละเว้ยเฮ้ยเสียน้อยเสียยากเสียมาเสียง่ายไงคนเราทำไรไม่คิดสุดท้ายก็ต้องมาเสียใจ จบลงที่เดิมชนแก้วกับกลางแบบไม่ไทย I don't need a Wi-Fi อย่างมึงเอาเรียกว่า Wi-Fi Now let's take that bitch ตัวแม่อย่างกูมี sneak Play game lean into switch Clear the game switch switch อย่าให้เรามาหก And the bitch on a roll You bitch gotta go Put me on the pedestal อย่าปลุกนก บอกแล้วว่าอย่าปลุกนก อย่าปลุกนก กูบอกว่าอย่าปลุกนก อย่าปลุกนก กูบอกว่าอย่าปลุกนก นกตื่นขึ้นมาโดนวีน ไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายทำอะไรไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายไม่เสียดายอะไรละเว้ยเฮ้ยไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายทำอะไรไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายคนอย่างกูไม่เคยเสียดาย ไม่เสียดายไม่เสียดายอะไรละเว้ยเฮ้ย
ก็คงไม่มงมั้งคะ
น่าเสียดาย พี่ไบรอันไม่ควรเสียดายใครทั้งนั้นนะคะ น่าเสียดาย ไม่เสียดาย ไม่เสียดาย ไม่เสียดายแล้ว ไม่มีใครเสียดายแล้ว
ปล่อยให้พี่นกเขาไปนอนกันเถอะค่ะ เดี๋ยวก็ได้เสียดายกันอีก